สภาพอากาศที่จังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งเข้าสู่ฤดูหนาวเต็มตัวถูกปกคลุมด้วยละอองหมอกบางพื้นที่มีน้ำค้างลงหนาจัดส่งผลให้อุณหภูมิลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสโดยในหลายพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย สิบแปดถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ชนบทและพื้นที่ติดเชิงเขาโดยเฉพาะชาวบ้านที่ประกอบอาชีพจับปลากุ้งก้ามกรามต้องสัมผัสกับอากาศหนาวเย็นของน้ำในช่วงเช้ามืดไม่น้อยกว่า สิบ องศาเซลเซียสเนื่องจากต้องลงไปแช่ในน้ำเพื่อจับสัตว์เลี้ยงขึ้นมาจำหน่ายจึงมีการก่อไฟผิงและดื่มสุราทั้งนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลว่าสามารถสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกายและคลายหนาวได้ ขณะที่นายแพทย์อภิชัยลิมานนท์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์กล่าวว่าในช่วงฤดูหนาวจะพบว่าชาวบ้านบางส่วนยังมีความเข้าใจผิดที่เชื่อว่าการดื่มสุราจะสามารถสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกายหรือคลายหนาวได้ซึ่งในทางการแพทย์ยืนยันว่าเป็นการเข้าใจที่ไม่ถูกต้องเนื่องจากผลจากการดื่มสุรานั้นนอกจากจะเป็นผลเสียต่อสุขภาพแล้วยังบั่นทอนสมรรถภาพในการขับขี่ยวดยานทำให้เกิดภาวะเสี่ยงต่อการได้รับอันตรายจากการขับขี่ขณะเมาสุราอีกด้วยและสำหรับชาวบ้านที่มีความจำเป็นต้องลงน้ำเพื่อจับกุ้งจับปลาที่ร่างกายสัมผัสกับความเย็นเป็นเวลานานและมีการดื่มสุราตามความเชื่อดังกล่าวนั้นก็อาจจะเกิดภาวะช็อกฉับพลันเนื่องจากร่างกายปรับสภาพไม่ทันโดยในส่วนของการก่อไฟผิงเพื่อคลายความหนาวนั้นก็ให้ระมัดระวังอันตรายที่อาจจะเกิดการถูกสะเก็ดไฟกระเด็นใส่ตามร่างกายและไหม้เสื้อผ้าด้วยนอกจากนี้หลังจากร่างกายอบอุ่นหรือผิงไฟแล้วก็ควรใช้น้ำดับไฟให้มอดสนิทเพื่อป้องกันการเกิดอัคคีภัยหรือเกิดเหตุไฟไหม้ลุกลามเนื่องจากในฤดูหนาวสภาพอากาศแห้งแล้งและมีลมแรงที่อาจเป็นต้นเพลิงไฟลุกไหม้ทรัพย์สินและอาคารบ้านเรือนได้ ทีมข่าวไทเกอร์นิวส์รายงาน นายทิวารุ่งแก้วประธานชมรมคนรักในหลวงจังหวัดศรีสะเกษเดินทางไปตรวจเยี่ยมศูนย์การเรียนรู้ศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนของนายอุทัยศรีหวงศ์บ้านนาโนนสาวสวยตำบลเปาะอำเภอบึงบูรจังหวัดศรีสะเกษโดยมีการเลี้ยงกบในนาข้าวเสริมรายได้ให้กับชุมชนซึ่งมีการนำกลุ่มแม่บ้านวิสาหกิจชุมชนอำเภอบึงบูรประกอบไปด้วยกลุ่มทอผ้าไหมมัดหมี่กลุ่มผลิตน้ำพริกนรกแมงดาและแจ่วบองชมรมผู้สูงอายุกลุ่มทำนาเกษตรอินทรีย์จำนวนทั้งสิ้นสามสิบคนร่วมให้การต้อนรับและนำเยี่ยมโครงการในการเลี้ยงกบเสริมรายได้ให้กับชุมชน ในโอกาสนี้นายทิวารุ่งแก้วประธานชมรมคนรักในหลวงจังหวัดศรีสะเกษได้มอบพันธุ์กบให้แก่สมาชิกจำนวนสามสิบคนคนละสามสิบตัวเพื่อนำไปเลี้ยงขยายพันธุ์พร้อมทั้งมอบปอเทืองให้กับสมาชิกเพื่อนำไปหว่านเพื่อบำรุงดินทำนาเกษตรอินทรีย์ต่อไป ทางด้านนายอุทัยศรีหวงศ์เจ้าของศูนย์การเรียนรู้ศาสตร์พระราชากล่าวว่าโครงการเลี้ยงกบเสริมรายได้กับชุมชนเป็นโครงการเสริมรายได้ให้แก่เกษตรกรได้เป็นอย่างดีหากสมาชิกที่สนใจจะเลี้ยงกบขอให้ศึกษาวิธีการเลี้ยงกบให้ดีซึ่งการเลี้ยงกบนั้นสามารถมีรายได้ครั้งละ สองถึงสามหมื่น บาท ผู้ที่สนใจจะไปศึกษาดูงานสามารถติดต่อได้ที่ศูนย์การเรียนรู้ศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนที่บ้านโนนสาวสวยตำบลเปาะอำเภอบึงบูรจังหวัดศรีสะเกษ บุญทันทุศรีวันรายงาน นายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานนำข้าราชการครูนักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมทำกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านคอร์รัปชันภายใต้ความขวัญ Zero Tolerance คนไทยไม่ทนต่อการทุจริตพร้อมกันทั่วประเทศที่บริเวณห้องประชุมหนึ่งศาลากลางจังหวัดจันทบุรีทั้งนี้เพื่อปลุกจิตสำนึกข้าราชการบุคลากรทางการศึกษาเด็กนักเรียนที่จะเติบใหญ่เป็นกำลังสำคัญของชาติในอนาคตได้เห็นถึงผลเสียของการทุจริตคอร์รัปชันที่บั่นทอนความเชื่อมั่นและทำลายชื่อเสียงของประเทศชาติซึ่งเป็นนโยบายเร่งด่วนที่รัฐบาลมุ่งมั่นแก้ไขปัญหาเป็นวาระแห่งชาติเพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมความซื่อสัตย์สุจริตโปร่งใสและค่านิยมให้กับเด็กเยาวชนในการนำไปสู่ความร่วมมือร่วมใจที่จะไม่เพิกเฉยต่อการทุจริตทุกรูปแบบช่วยกันพิทักษ์รักษาผลประโยชน์ของชาติและประชาชนให้โปร่งใสทัดเทียมนานาอารยประเทศ โดยภายในงานมีการจัดนิทรรศการให้ความรู้และผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้นำกล่าวเจตจำนงสุจริตในการบริหารงานมุ่งเน้นการทำงานที่ถูกต้องเป็นธรรมและยึดประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลัก สำหรับวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลถือกำเนิดขึ้นหลังจากที่ประชุมใหญ่สมัชชาสหประชาชาติมีมติเห็นชอบอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการต่อต้านการทุจริตพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก อย่างเป็นเอกฉันท์เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จากนั้นประเทศภาคีสมาชิก ยู เอ็น หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ประเทศรวมถึงประเทศไทยได้เข้าร่วมลงนามในอนุสัญญาณเมืองเมริดาประเทศเม็กซิโกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ด้วยเหตุนี้ ยู เอ็น จึงประกาศให้วันที่ เก้า ธันวาคมของทุกปีเป็นวันต่อต้านคอร์รัปชันสากล จรัญ บรรยงเสนารายงาน ที่สนามกีฬาอำเภอศรีมหาโพธิ์ตำบลโป่งไผ่อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี นายสมใจพุทธเสนาปลัดอาวุโสอำเภอศรีมหาโพธิ์เป็นประธานการจัดกิจกรรมพิทักษ์สิ่งแวดล้อมและแบ่งปันสิ่งที่ดีคืนสู่สังคมโดยมีนายนากาเซะผู้บริหารระดับสูงของบริษัทแคนนอนปราจีนบุรีประเทศไทยจำกัดเข้าร่วมในกิจกรรมโดยการจัดกิจกรรมดังกล่าวทางองค์การบริหารส่วนตำบลท่าตูมร่วมกับบริษัทแคนนอนปราจีนบุรีประเทศไทยจำกัดได้จัดกิจกรรมในการพิทักษ์สิ่งแวดล้อมและแบ่งปันสิ่งที่ดีคืนสู่สังคมภายใต้โครงการชุมชนสีเขียวเพื่อเป็นการมุ่งเน้นในการปลูกจิตสำนึกแก่ประชาชนในชุมชนรวมถึงพนักงานในบริษัทให้เกิดความตระหนักในการร่วมมือพิทักษ์สิ่งแวดล้อมเป็นแนวทางที่จะลดปัญหาผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมภาวะโลกร้อนอีกทั้งเป็นการสร้างสัมพันธ์ที่ดีต่อชุมชน โดยมีการทำความสะอาดบริเวณโดยรอบสนามกีฬาอำเภอศรีมหาโพธิ์กิจกรรมปลูกต้นไม้เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวการปลูกผักปลอดสารพิษในโรงเรือน โดยมีผู้นำชุมชนประชาชนหน่วยงานและบริษัทที่เข้าร่วมกิจกรรมกว่า สองร้อย คน ทีมข่าวไทเกอร์นิวส์รายงาน พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสรองผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติบินด่วนลงพื้นที่ในเขตตำบลท่าข้ามอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว หลังจากเจ้าหน้าที่ชุดปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือตำรวจไซเบอร์บุกทลายเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์รายใหญ่ระดับประเทศซึ่งดูแลเว็บไซต์พนันออนไลน์มากถึง สิบห้า เว็บไซต์มีเงินหมุนเวียนเดือนละหลายร้อยล้านบาทโดยสถานที่ที่ถูกเข้าตรวจค้นในครั้งนี้เป็นของนักธุรกิจชื่อดังในเมืองอรัญญประเทศและยังมีตำแหน่งหน้าที่สำคัญของจังหวัดสระแก้ว นอกจากนั้นยังมีความสนิทสนมส่วนตัวกับบุคคลระดับรัฐมนตรีกระทรวงหนึ่งที่ดูแลฝ่ายความมั่นคงในรัฐบาลชุดนี้โดยขณะเข้าจับกุมภายในบ้านหลังหนึ่งในหมู่ที่เก้าตำบลฟากห้วยอำเภออรัญญประเทศเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวพนักงานดูแลเว็บพนันออนไลน์ได้มากถึง แปดสิบ คนโดยพนักงานทั้งหมดจะแบ่งหน้าที่ดูแลลูกค้าที่เข้ามาเล่นการพนันออนไลน์ซึ่งมีทั้งบาคาร่าสล็อตเว็บพนันฟุตบอล โดยพนักงานคนหนึ่งได้ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ว่าเว็บไซต์หนึ่งจะมีลูกค้าเข้ามาเล่นพนันออนไลน์เว็บละประมาณวันละ สี่พัน คนเป็นอย่างน้อยมีเงินหมุนเวียนต่อเว็บไซต์ในแต่ละเดือนประมาณ สามสิบ ล้านบาทรวมแล้วมีพนักงานดูแลเว็บไซต์ทั้งหมด สิบห้า เว็บไซต์มีเงินหมุนเวียนเดือนหนึ่งประมาณมากกว่า สามร้อย ล้านบาทมีลูกค้าไม่ต่ำกว่า หกถึงเจ็ด หมื่นคนเป็นอย่างน้อย ทั้งนี้รองผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติยอมรับว่าเครือข่ายพนันออนไลน์ขบวนการนี้ถือว่าเป็นขบวนการใหญ่ระดับประเทศมีเงินหมุนเวียนหลักหลายร้อยล้านบาทไปจนถึงพันล้านบาทโดยตำรวจไซเบอร์ได้ติดตามเว็บพนันออนไลน์เหล่านี้มาได้ประมาณ สอง เดือนจนพบได้ว่าได้ใช้สถานที่แห่งนี้ในพื้นที่จังหวัดสระแก้วเป็น center ในการติดต่อลูกค้ารวมทั้งการบริหารจัดการ โดยเจ้าหน้าที่ได้ขอหมายเข้าตรวจค้นทั้งหมด สี่ จุดในเขตดอนเมืองกรุงเทพมหานคร สอง จุดอำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมา หนึ่ง จุดและที่ตำบลฟากห้วยจังหวัดสระแก้วอีก หนึ่ง จุด นอกจากนั้นยังพบบัญชีธนาคารหลายแห่งมีเงินหมุนเวียนหลายร้อยล้านบาทซึ่งคาดว่าน่าจะมีเงินหมุนเวียนรวมแล้วไม่ต่ำกว่าพันล้านบาท ยุทธนาพึ่งน้อยรายงาน